วิธีทำ Waffle Lean Whey นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะข้าวโอ๊ต30 กรัม ไข่ไก่นะคะ1ฟอง ผงฟู1/4ช้อนชานะคะไซส์นี้กล้องซูมเข้ามาเลยค่ะ1/4ช้อนชานะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา1ช้อนชา น้ำมันมะพร้าวเอาไว้ทาตัวเทฟลอนนะคะนิดหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า 150 ml ถ้าเกิดว่าใครไม่ทานน้ำเปล่าก็จะเปลี่ยนเป็นนมก็ได้วอฟเฟิลของเราก็จะนุ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าพอดีปุ้ม save แคลอรี่ไงปุ้มก็เลยใช้น้ำเปล่าดีกว่า โอเคทำกันเลยค่ะเอาวอฟเฟิลนะคะเทเข้าไปเลยเทผสมทุกอย่างรวมกันต้องดูได้ค่ะ โอเคง่ายมากเอาส่วนผสมทุกอย่างรวมกัน ค่ะ น้ำ150ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้น้ำก็ใช้นม จะใส่กล้วยเพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะจะทำให้รสชาติของวอฟเฟิลของเรานั้นหอมแล้วก็นุ่มขึ้น แต่ว่านี่ปุ้มก็ทำแบบแคลอรี่น้อยๆนะคะ1ช้อน1สกู๊ป โอเค ส่วนผสมหลักๆมีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็คนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้าด้วยกัน คนไปเรื่อยจนให้ข้าวโอ๊ตมันพองขึ้นนิดนึงนะคะข้าวโอ๊ตเวลาโดนน้ำมันก็จะพองขึ้น โอเค เมื่อส่วนผสมเข้ากันประมาณนี้ เราก็จัดการเอาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ทาที่เตาให้ทั่วเพื่อไม่ให้มันติด โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็โซโล่เลยค่ะ เอาวอฟเฟิลที่เราทำนั้นเทลงไปในแม่พิมพ์เลย เห็นไหมคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตา Waffle Lean Whey ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวกล้องซูมขึ้นมาดูนิดนึง ค่ะ Waffle Lean Whey ตัวนี้นะคะ จานนี้ 266 แคล ประกอบไปด้วยโปรตีน 28 กรัม carb 19 กรัม แล้วก็ fat 9 กรัมนะคะ เหมาะมากสำหรับใครที่ ไม่ชอบทานอาหารเช้านะคะ ก็ลองเมนูนี้ไปทำแล้วก็ ลองทำกินกันดูนะคะ รสชาติ อร่อยไม่ธรรมดาค่ะ ถ้าได้กาแฟร้อนๆแก้วนะคะ perfect เลย รอบหน้าไว้ปุ้มจะมาทำอะไรให้ดูคอยติดตามดูอีกทีนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ